Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามากินกบนะคะ มิวไม่มีอ่าที่ย่างเนาะ ช่วงนี้มันหน้าหนาวด้วยก็คือไม่สามารถเอาไปย่างข้างนอกได้นะคะ นี่ มิวก็จะเอาเข้าเตาอบนั่นเอง อันนี้ก็เหลือเหลืออ่าตั้งแต่ตอนทำกินตอนนู้นนานแล้วนะคะ จนลืมนะคะว่ามีกบอยู่ข้างนอกเนาะแช่ไว้ตู้ข้างนอกนะคะ นี่ ซื้อมาจนลืมนะคะ ตัวเขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ มิวก็จะเอาไปย่างในเตาอบนะคะ อันนี้แฟนมิวกินนะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ไม่รู้ว่าเหลือกี่ตัว น่าจะหกเจ็ดแปดตัวนะคะเพื่อนๆ ส่วนหมิวมิวก็จะทำน้ำจิ้มพริกผงเนี่ยแหละ นี่ มาค่ะ เดี๋ยวหมิวก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะใส่พริกไทยด้วยก็ได้นะหมิวว่านะหมิวจะใส่แค่เกลือ ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวเค็ม ฝรั่งปลาหมึกของอร่อยเนาะไม่กิน แต่กบอะเนาะกิน เดี๋ยวมิวก็จะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปกินกันนะคะ
กันนะคะ นี่ก็ใส่พริกผงลงไป จะให้แฟนกินข้าวก่อนแล้วหมิวก็จะทำคลิปทีหลัง น้ำตาล ผงนัว อันนี้น้ำมะนาวแบบสำเร็จรูปนะคะ ไปเลย เค็มมาก โอเคแล้วล่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำจิ้ม
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กบย่าง แล้วก็น้ำจิ้มพริกผงนะคะเพื่อนๆ ก็จะเตรียมไปให้แฟนกินนะคะ ให้สามีกินข้าวนะคะ นี่ หน้าตาน่ากินมากเลยเนาะ มาค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ นี่กบเนาะ เอาไปย่างในเตาอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มิวก็ให้แฟนกินข้าวไปแล้วเนาะ นี่ มาค่ะมากินแล้วก็มีนี่เลย ปลาแดกเขาเรียกอะไรนะปลาแดกบองนะคะนี่ แล้วก็มีน้ำจิ้ม แบบพริกผงของเรานะคะมี มะระขี้นกด้วยนะคะนี่ แล้วก็มีข้าวเหนียวเนี่ย ร้อนๆเลย มาค่ะมากินกัน เดี๋ยวจะลองกิน เขาเรียกอะไรนะมะระกับ ปลาแดกบองนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บมาก นี่ ดูนะคะ ติดมือ นี่นะคะกบ อบอบ น้ำจิ้ม หมดเดิมโอ้โหบังคะเนี่ย เข้ากันมากเลยกับปลาแดก นี่นะคะ อืม ก็จิ้มกับน้ำจิ้มเนาะ กินก็ระวังกระดูกด้วยนะคะ มันชอบมากเลยมะระกับอันเนี้ย ปลาแดกบองอ่ะ นานๆกินทีอร่อยมาก แฟนหนูกินกบนะ ไม่ว่าถ้าย่างแบบบ้านเราน่าจะอร่อยกว่านะ แซ่บมาก ก็ลองโฟกัสไหม โฟกัสกบ เอาไปผัดเผ็ดเนาะน่าจะอร่อยก็ หมิวใส่เกลือไปแล้วใช่ไหม แฟนหมิวบอกว่า เธอเป็ดเนี่ยต้องเอาเป็ดไม่ใช่ กบอะต้องใส่แบบเค็มๆนะมันถึงอร่อย เอาเกลือไปใส่อีกนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยหุงหลายวันแล้วนะไม่เอาข้าว ไว้ในตู้เย็นนะเพราะว่ากินไม่หมดนะวันนั้นอะ มันก็ยังกินได้อยู่ อืม ตลกมากเลยเนาะเหมือนคนออกกำลังกายอ่ะ เห็นไหมเหมือนกล้ามใหญ่ๆนะคะ ตรงนั้นกล้ามขา อันนี้เอามาตั้งโชว์ มันมีกระดูกนะแต่มันก็กินเป็นทั้งกระดูกอะ กระดูกมันเล็กอะ มีข้าวสวยด้วยนะคะแต่หมิวไม่ได้กินนะหมิวกินข้าวเหนียว ลองกินกับน้ำพริกปลาร้าดิ กรอบมาก ทำอะไรมิกะ
จักรี
อืม อบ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 
Pork.
ฮะ
Pork.
กบ อบอบอบ
Onko hyvä?
จออ่อน กระดูก คิดถึงอาหารบ้านเรานะ รับเสร็จเลเกีย รับเสร็จ เด็กๆเล่นสโนว์นะคะข้างนอกอะ เล่นหิมะ เพชร กินขากบ Lapsesta.
Lapset.
Lapsesta. Kaksi lapsia. Lapsi. Lasta. Lapset.
Tai kaksi lasta.
อืม ภาษาฟินอะเริ่มยากแล้วนะคะ เหมือนถ้าเด็กหนึ่งคน lapsi ถ้าสองคนก็ lasta ใช่ไหม Lasta not two kaksi ถ้าเป็นแบบเยอะๆก็ lapset นะคะ แล้วก็มี lapsia ด้วยคือ คือใช้แบบ หลายหลายคำมากอะหลายศัพท์อะมันไม่ใช่แค่แบบคำเดียวแล้วก็ คุยกันไปเลยนะเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ยเนาะเหมือนบ้านเรานะ ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะคะนี่แบบเริ่มยากเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ Naapurin kävelen.
Naapurin lapsi.
Ei. Naapurin. Iso miet. Eka menen, eka menee Tokmanni.
Aa.
<laughs> ไม่ทำนั่น ไปแล้วนะคะเพื่อนๆหมิวก็กินไม่หมดหรอกเหลืออีกสามตัวนะคะ โอ้ด้วยนี่กางขา <laughs> เงี้ยว นะคะไปแล้วเนาะเจอกันใหม่นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้มิวด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะเผื่อมิวลงคลิปใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะแจ้งเตือนทุกคนค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย